แม่จะพาเข้ามาดูว่าวันนี้เราจะทำไส้กรอกรสอัตลักษณ์บ้านเราก็คือไส้กรอกรสคั่วกลิ้งนะคะ สวัสดีค่ะ มาดามเนิร์ส Channel ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในบรรยากาศสาวโรงงานอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จะพาเข้ามาดูว่าวันนี้เราจะทำไส้กรอกรสอัตลักษณ์บ้านเราก็คือไส้กรอกรสคั่วกลิ้งนะคะ เพื่อต้อนรับวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นั่นเอง ก็เดี๋ยวไส้กรอกตัวนี้จะไปจัดโปรโมชั่นด้วย เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็มาเริ่มที่วัตถุดิบของเรานะคะ วัตถุดิบหลักแน่นอนก็จะต้องเป็นหมูเนาะหมูอันนี้ก็เป็นหมูชนิดพิเศษที่แม่เอามาไว้ใช้ทำไส้กรอกก็คือหมูที่มีลักษณะเป็นเนื้อเอ็นด้วยนะคะ เป็นคัดเลือกมาเฉพาะส่วนเลย แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ของไส้กรอกรสคั่วกลิ้งก็คือเครื่องปรุงที่มันเป็นเครื่องเทศพริกเหมือนกับพริกแกงเนี่ยค่ะ ก็จะมีส่วนผสมของ สมุนไพรใต้อย่างเช่นขมิ้นค่ะเนาะตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริกแดงนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลย นอกจากนั้น เราก็ยังมีพริกไทยสดนะคะ เพื่อให้อรรถรสในการกินสนุกยิ่งขึ้นในการได้กัดเม็ดพริกไทยเป็นเม็ดๆนะคะ แล้วก็ความหอมของใบมะกรูดเพิ่มขึ้นมาด้วย ส่วนเครื่องปรุงก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็จะมี เกลือนะคะ แล้วก็จะเป็นเครื่องปรุงประเภทน้ำตาลนะคะ เพื่อปรุงรสให้มันกลมกล่อมและสุดท้ายก็คือน้ำเย็นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวิธีการที่จะนำเอาวัตถุดิบเหล่านี้มาผสมเนี่ยทำยังไง และออกมาเป็นหน้าตาไส้กรอกหน้าตายังไงกันบ้าง ไปดูเลยค่ะ ก็หลังจากที่เราเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ไปตีผสมจนได้เป็นเนื้อไส้กรอกเหนียวเหนียวหนึบๆแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเข้าเครื่องอัดไส้กรอก เครื่องอัดไส้กรอกก็จะออกมาเป็นขึ้นรูปมาเป็นรูปทรงไส้กรอกขนาดที่เราต้องการน้ำหนักที่เราต้องการตามที่เราตั้งน้ำหนักไว้นะคะ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยก็จะมีการเอาไปอบรมควันเพื่อเป็นการเร่งสีตามธรรมชาติด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นไส้กรอกที่เราขึ้นรูปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะพาไส้กรอกนี้ละค่ะไปเข้าตู้อบของเรา ตู้อบนี้ก็จะเป็นตู้อบรมควันนะคะ เราก็จะตั้งอุณหภูมิไว้ แล้วก็จะใช้ไอซ์เข้าไปรมควันแบบธรรมชาติเนาะ ออกจากตู้อบนี้ไส้อะไรบ้าง ก็คือไส้กรอกของเราสีจะสวยขึ้น เข้มขึ้น มีกลิ่นหอม แล้วก็เนื้อก็จะแน่นเด้งหนึบแบบธรรมชาติด้วยค่ะ
โอ้ยอยากชิมแล้วคุณแม่
ถ้าอยากชิมเดี๋ยวค่อยไปตามต่อกัน EP หน้านะคะ ว่าแม่จะพาไปชิมไส้กรอกแต่ละรสเนี่ยอร่อยแค่ไหน และหลังจากที่เราเข้าตู้อบเป็นระยะเวลาตามที่เรากำหนดไว้เนาะประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็มาทำให้มันสุกด้วยการนึ่งไอน้ำนะคะ และหลังจากนั้นเราก็แพ็คก็จะได้เป็นไส้กรอกที่มี แพ็คสวยงามแบบนี้นะคะ สามารถมาซื้อได้ที่ร้านหมูคุณน้องหรือว่า ทักเข้ามาในเพจแล้วก็สั่งซื้อมาได้นะคะและอย่างที่แม่สัญญาไว้นะคะว่า EP หน้าเนี่ยแม่จะพาไปชิมไส้กรอกและไส้กรอกแม่ไม่ได้มีรสเดียวนะไส้กรอกแม่มีหลายรสมาก ถ้าใครสนใจอยากรู้อยากชิม อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งกริ๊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 งให้แม่ที่ช่องมาดามเนิร์ส Channel ค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย